สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วันค่ะ ประจำวันจันทร์ที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันที่ สิบหก วนเวียนมาอีกแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นวันเฮงวันรวยของเรานะคะ เป็นวันของความหวัง ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเรื่องเงินเงินทองทองเราจะเป็นยังไงนะคะ ดวงการเงินดีหรือเปล่านะคะ ยังคงเป็นงานเงินความรักและก็สุขภาพค่ะ มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะ ซึ่งให้ทุกท่านนำไปปรับใช้นะคะ เราจะไปปรับใช้ในลักษณะไหนก็อยู่ที่ความสบายใจอยู่ที่ความชอบของเราเลยนะคะสำหรับสีมงคลจันนี้นะคะ ใครที่ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักความสัมพันธ์เราใช้ฟ้าหรือสีน้ำเงินเป็นหลักนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันอาทิตย์นะ ส่วนเรื่องการงานเรื่องของการเงินเราใช้สีเขียวเหมือนกันนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันเสาร์อาจจะต้องไปไปเน้นเรื่องอื่นนะคะแล้วก็สีที่ควรจะหลีกเลี่ยงสำหรับจันนี้คือสีแดงค่ะ เราไม่เราหลีกเลี่ยงสีแดงในวันจันทร์นะคะ แม่หมอฝากให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ มา เราจะมาเริ่มที่ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ จันทร์ที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ แปดห้าแปด ค่ะ เลขแปดมาสองใบนะคะ แปดห้าแปด เรื่องของการงานนะ ถือว่า เอ่อ ยังต้องขยันอดทน แล้วก็พยายามใช้ความพยายามต่อไปนะคะ ความสำเร็จนะรออยู่ข้างหน้านะ งานยังมั่นคงนะคะ แต่เพียงแต่ว่าบางทีคุณอาจในเรื่องของความก้าวหน้า เรื่องของความคืบหน้า คุณอาจจะเห็นว่ามันก้าวหน้าทีละนิดทีละนิดนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยนะ งานที่ทำยังถือว่าเอ่อเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกนะคะ อาจจะมีเบื่อบ้าง หรือแบบว่าเออเหน็ดเหนื่อยบ้าง แต่ว่าก็ยังคงต้องพยายามอดทนต่อไปนะคะนะ มีโอกาสที่แบบว่าจะได้ใช้ฝีมือนะ งานจะเจริญก้าวหน้าจากความทุ่มเทจาก ฝีมือจากสิ่งที่คุณร่ำเรียนมาจากสิ่งที่คุณฝึกฝนมา เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องพัฒนาตัวเองเก่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ ส่วนเรื่องการเงินค่ะ มีใช้จ่ายวันนี้ดวงการเงินไม่เดือดร้อนนะคะ มันอาจจะไม่ได้หวือหวามากเนาะนะคะ มีใช้มีจ่ายแล้วอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือ หรือแม้กระทั่งเราเดือดร้อนนะคะ เราก็สามารถที่ไปขอความช่วยเหลือเน้น ขอความช่วยเหลือทางการเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสค่ะ ทีนี้เรื่องของดวงโชคลาภเนี่ยต้องบอกว่าก็เอ่อ ด้วยความที่ได้ไพ่พระนะคะ ก็ต้องบอกว่าเออบางทีโชคลาภเราก็มาจากการที่เราทำบุญ เราทำทาน เราสร้างกุศล หรือแม้กระทั่งการปฏิบัติธรรมนะคะ การสวดมนต์ไหว้พระขอพรนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย นะอาจจะช่วยส่งเสริมดวงโชคลาภให้เราได้นะคะ ถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างคุณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค อันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะเร่งนะคะทำบุญทำทานสร้างกุศล แล้วก็สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะคะ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เรื่องของความรักค่ะนะถือว่าก็ยังยังพอไปได้อยู่นะ แต่ว่าแม่หมอยังมองว่าคุณไม่ค่อยสนใจนะสำหรับคนโสดนะคุณสนใจเรื่องของความก้าวหน้าเรื่องของการงาน มันมีอย่างอื่นที่คุณที่อยากที่จะให้พัฒนามากกว่านะคะ คนที่จะเข้ามาพูดเข้ามาคุยก็น่าจะมีเนาะแต่ว่าก็อาจจะมาทางสายงานมาจากช่วงของการที่เราไปติดต่อเรื่องงานการเดินทาง แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเร็วไปที่จะบอกว่าเอ๊ะจะสานต่อได้หรือเปล่านะคะ ต้องเรียนรู้กันไปทีละขั้นทีละตอนค่ะนะมันมีช่วงเวลาของมันอยู่ยังไม่ต้องรีบร้อนนะคะ แต่ถ้าคิดว่าเออรู้สึกว่าชอบคนนี้จังเลยเนี่ยคุณก็ต้องลงมือจีบจังจริงจังนะคะ ต้องพยายามที่จะให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปด้วยการกระทำด้วยการที่ใช้ความพยายามของเรานะคะ เพื่อผลักดันความสัมพันธ์ ความรักของคนมีแฟนมีคู่ก็ยังไปได้ดีอยู่ค่ะนะแต่ว่าทั้งสองฝ่ายนะอาจจะมีเรื่องของการงานที่ทำให้ห่างๆกันบ้างทำให้ไม่ค่อยสนใจกันบ้าง แต่ก็ยังถือว่ายังไปในทิศทางที่เป็นบวกยังไปต่อกันได้อยู่ ถ้าใครที่มีปัญหามีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องเอ่อขัดแย้งกันอยู่ หรือมีทะเลาะกันอยู่นะคะ ต้องต้องพยายามทั้งสองฝ่ายนะในการที่จะเคลียร์ปัญหาในการที่จะแก้ไขปัญหานะหลายๆคู่อาจจะใช้วิธีที่แบบว่าเออใช้เวลาร่วมกันให้มากขึ้นนะคะอ่าต้องมีช่วงเดินชวนกันเดินทางไปเที่ยวเพื่อที่จะเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้มันพัฒนาไป หรือช่วยกันแก้ไขปัญหานะคะคนละคนละแบบว่าทั้งสองฝ่ายเนาะเพื่อไม่ให้ปัญหามันบานปลายนะคะ ก็จะได้ไปต่อกันได้ค่ะ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะคะนะอาจจะมีเรื่องของเอ่ออาการแบบไมเกรนปวดหัวอะไรบ้างจากอะไรจากการทำงานจากความคร่ำเคร่งหรือความเครียดจากเรื่องของการหาเงินหาทองนะคะอันนี้ก็ผ่อนคลายนะคะ ถ้าเราพักผ่อนหรือเราหาวิธีที่จะผ่อนคลายตัวเองบ้างก็จะดีขึ้นเองนะคะ มันไม่ใช่อะไรที่หนักหนาสาหัสนะคะ เรามาดูคนเกิดวันจันทร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณหนึ่งสามสองค่ะหนึ่งสามสอง เรื่องการงานสำหรับคนเกิดวันจันทร์ค่ะ วันนี้ก็มีเรื่องเครียดนะคะ มีเรื่องเครียด มีเรื่องไม่สบายใจนะอาจจะเจอสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกกดดัน รู้สึกว่ามันไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้เลยนะคะ ฉันคิดว่างานฉันต้องเป็นแบบนี้ต้องทำแบบนี้ มันก็ดูติดขัด ดูเหมือนกับว่า เอ่อ มันมีปัญหามาให้ต้องแก้ไข มีเรื่องมาให้เครียดนะคะ ก็ต้องจัดการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไป หรือบางทีเราอาจจะวางแผนสำรองเตรียมเอาไว้ก็ได้นะคะ ว่าเอ๊ะนะวันนี้ต้องนำเสนองาน วันนี้ต้องทำโน่นทำนี่ แต่ว่าถ้ามันทำไม่ได้ หรือถ้ามันมีปัญหานี้มา คือบางทีเราสามารถที่จะคิดแบบ คิดวางแผนไว้ล่วงหน้าได้นะคะ ในการเตรียมพร้อมรับมือก็จะได้ลดความเครียดเราลงนะคะ ปัญหามันมีมาแหละ แต่ว่าเราจะรับมืออย่างไรนะคะ รับมือด้วยสติด้วยความมุ่งมั่นนะหรือบางท่านก็อาจจะเจอสถานการณ์ที่เอ๊ะนะอาจจะต้องหยุดทำบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่านะคะ ก็เตรียมแผนสำรองไว้ก็แล้วกันค่ะ ส่วนการเงินดีนะคะ งานทำให้เครียดแต่เงินไม่เครียดนะนะ เงินมีใช้มีจ่ายตัวคุณเองบริหารจัดการการเงินได้ดีดีนะคะ การลงทุนการทำอะไรก็ตามแต่ต่อให้งานมีปัญหาแต่การเงินคุณไม่กระทบนะคะ นั่นหมายความว่างานมีปัญหาแต่เงินยังมีใช้จ่ายนะคะ อยากจะแนะนำเล็กน้อยแค่ว่าใช้น้อยๆหน่อยนะ <laughs> คือบางทีมันก็จะมีมือเติบเกินไปอยู่นะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์อ่ะก็ให้กำลังใจกันค่ะ ส่วนเรื่องของโชคลาภอาจจะไม่ได้โดดเด่นนะคะ มันก็เน้นในเรื่องของการทำมาหากินหาเงินหาทองกันมากกว่านะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการที่แบบว่าเออวันนี้ก็เป็นวันของโชคลาภเนี่ยก็จะลองเสี่ยงลอตเตอรี่สักใบประมาณเนี้ยลองซื้อลอตเตอรี่จากคนขายผู้หญิงนะคะ ขอแบบแต่งตัวดีๆนะแบบเลิศๆนะคะเลิศหรูอลังการนะคะ เครื่องประดับอะไรแบบว่าก็มีจัดเต็มนะคะ ดูดูดูแบบว่าเป็นแม่ค้าที่แบบว่าเอ่อเครื่องประดับนี่แบรนด์อะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็ลองดูนะคะ ร้านที่แบบว่าเอ่อ เป็นมีหลักแหล่งที่ชัดเจนนะคะลองดูค่ะ เพราะผู้หญิงให้โชคเนาะ เรื่องของความรักดีมากค่ะ คนโสดนะ มีเจอถูกใจแน่นอนนะคะนะถ้าสมมุติว่ามีคนมาชอบคุณนะ คุณก็จะรู้สึกดีที่ได้คุยกับเขา โอกาสในการขอเป็นแฟน โอกาสในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ โอกาสที่จะรู้สึกดีชื่นมื่น มีความสุขมีสูงมากนะคะ เจอถูกใจแน่นอนเนาะ นะถ้าสมมุติว่า คุณรักใครชอบใครนะคะ ลองแสดงออกให้มากขึ้น หรือบางทีขอเป็นแฟนเลยก็มีโอกาสสมหวังเนาะ มันเป็นวันดีเรื่องความรักค่ะ ความรักคนมีแฟนมีคู่ก็ดีเช่นเดียวกันนะคะ คนที่รักกันอยู่แล้วก็รักกันดียิ่งขึ้นไปนะคะ ดูแลเอาใจใส่กันดีดีนะ วันนี้หวานโรแมนติกค่ะนะสำหรับคนที่ทะเลาะกันก็มีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจนะคะ แต่บางทีเราอาจจะต้องดูว่าเอ๊ะฉันจะรอให้เขามาปรับความเข้าใจรอให้เขามาง้อถ้าเขาไม่ง้อฉันก็ต้องเป็นฝ่ายลุยแล้วล่ะเพื่อให้ได้ปรับความเข้าใจกันในวันนี้เพราะวันนี้ดวงความรักดีนะคะ อย่าปล่อยให้มันผ่านไปนะคะ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะระวังอย่างเดียวค่ะ น้ำหนักขึ้นอ้วนเพราะว่ากินทำงานแล้วก็นอนนะคะอ่ะก็ดูแลตรงนี้แล้วกันนะคะแต่โดยรวมแล้วแข็งแรงค่ะ ดวงคนเกิดวันอังคารเป็นอย่างไรบ้าง เลขนำโชคของคุณนะคะเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดค่ะเจ็ดสองหนึ่งเจ็ด เรื่องการงานนะวันนี้ก็ทำหลายสิ่งหลายอย่างมากเกินไปนิดนึงนะคะตัวคุณเองนะอันนั้นก็ต้องทำอันนี้ก็ต้องจัดการให้เรียบร้อยนะคะภวักพะวงพอสมควรนะแล้วคุณเองคุณอาจจะต้องแบบว่าเ, เตรียมทางหนีทีไล่เอาไว้คนที่ทำงานส่วนตัวทำงานคนเดียวเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่นะคะแค่แค่บริหารจัดการงานในมือให้เสร็จเรียบร้อยนะคะทันทันการทันสถานการณ์นะไม่มีงานค้างค้างก็โอเคแล้วเนาะนะแต่ถ้าทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะอาจจะต้องระวังด้วยว่าเออบางที โดน เพื่อนร่วมงาน เขาเรียกว่ามีเตะตัดขากันไหมนะคะเอาเปรียบคุณหรือเปล่านะคะปล่อยให้คุณทำงานคนเดียวไหมนี่คือสิ่งที่ต้องระวังแต่ถ้าคนที่ทำงานประจำทำงานร่วมกับคนอื่นแล้วคุณรับงานหลายอย่างนะต้องระวังนะ <laughs> คือบางทีถ้าเอางานนอกมาทำในที่ทำงานเนี่ยมีคนจับจ้องคุณอยู่นะคะก็ระวังให้ดีค่ะ เรื่องของการเงินดีมีใช้มีจ่ายนะคะไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจอะไรเนาะนะสำหรับเรื่องของคือวันนี้ต้องบอกว่า ดวงโชคลาภแม่หมอมองว่าโชคลาภของคุณจะคุณจะเด่นในเรื่องของการอธิษฐานจิตนะคะ สวดมนต์ไหว้พระนะคะขอพรขอพรซ้ำๆในสิ่งที่คุณต้องการนะคะสม่ำเสมอเนาะเออเรียกได้ว่าคำอธิษฐานขอพรของคุณมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนานะแต่ว่าต้องทำสม่ำเสมอนะคะจะทันไหมนะคะอีกหนึ่งวันนะก็อ่ะลองดูค่ะนะผู้หญิงให้โชคนะคะซื้อลอตเตอรี่จากคนขายผู้หญิงเนาะเออแบบว่าเป็นคนที่ดูลึกลับสวยนะสวยแบบว่ามีเสน่ห์ลึกลับสายมูหน่อยนะคะอันนี้ก็ลองหาดูว่ามีคนขายลอตเตอรี่ที่เข้าเกณฑ์นี้หรือเปล่านะคะ เรื่องของความรักค่ะถือว่าก็สบายๆนะคนโสดเองก็ <laughs> ก็อยู่แบบโสดๆแต่โสดแบบสบายใจไงคุณเองคุณโลกส่วนตัวสูงนะไม่ค่อยอยากให้ใครมายุ่งกับคุณสักเท่าไหร่คุณมีเรื่องต้องคิดคุณชอบที่จะอยู่คนเดียวเงียบๆสงบสงบในพื้นที่ของตัวเองพื้นที่ของฉันฉันไม่อยากให้ใครมาวุ่นวายนะคะออกแนวนี้แต่ถ้าสมมติว่าคุณรักใครชอบใครนะคะก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้านะคะก็ยังอยู่ในสถานะเพื่อนอาจจะต้องเว้นระยะห่างสักหน่อยแล้วเดี๋ยววันต่อๆไปค่อยว่ากันว่าจะทำยังไงนะคะ ความรักคนมีแฟนมีคู่อาจจะต่างคนต่างอยู่ไปนิดนึงต่างคนต่างมีเรื่องต้องคิดมีเรื่องที่อยากจะอยู่กับตัวเองนะคะอาจจะไม่ได้ตัวติดกันหรือไม่ได้คุยกันเยอะแต่ว่ายังถือว่าก็ยังคิดถึงกันอยู่แต่ถ้าจะให้ดีนะคะก็อย่าตัวใครตัวมันจนเกินไปนะคะคือด้วยความที่คุณเองคุณก็อยู่ในในโลกของคุณแฟนคุณก็เช่นเดียวกันแต่ว่าบางทีในความเป็นแฟนเนี่ยมันต้องการมากกว่านั้นนะคะบางทีแฟนคุณเขานิ่งๆเฉยๆอยู่ในพื้นที่ของเขาแต่เขาอาจจะอยากที่จะให้คุณทักอยากที่จะให้คุณแสดงความห่วงใยอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะก็ลองพิจารณาดูว่าทำให้ดีมากขึ้นได้ไหมนะคะ สุขภาพนะคะเหนื่อยนะแล้วก็ร่างกายดูเหมือนกับว่าจะต้องการการพักผ่อนนะคะตัวคุณเองคุณอาจจะใช้พลังเยอะไปในการทำงานหรือในอะไรต่างๆนานาหรือเปล่านะคะบางทีอาจจะมีไข้หรือว่า นอนเยอะ นอนเยอะเพราะอะไรไม่ใช่เพราะว่าแบบว่าอะไรนะแต่ว่ามันเหนื่อยร่างกายคุณต้องการการชาร์จแบตนะคะอันนี้คือสิ่งที่ต้องพิจารณาว่าเราทำงานหนักเกินไปหรือเปล่านะคะกินนอนให้เป็นเวลาเนาะ ต่อไปมาดูคนเกิดวันพุธค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ หนึ่งหนึ่งหก ค่ะ หนึ่งหนึ่งหก เรื่องของการงานค่ะ วันนี้มีโชคเรื่องงานนะคะนะ มีโอกาสใหม่ๆนะ โอกาสดีๆในทางการงานเข้ามา หรือว่าเอ่อไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรืออะไรก็ตามแต่หยิบจับอะไรมันก็ดูเหมือนจะมีโอกาสประสบความสำเร็จไปหมดเลยนะ ถือว่าวันนี้ดวงงานดีแล้วก็เด่นมากพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าให้อะไรหลุดมือไปนะคะ สิ่งไหนทำได้นะ ก็ขอให้ทุ่มเททำ บางท่านจะรู้สึกเหมือนว่าเอ๊ะบางทีเราทำอะไรใหม่ๆทำกิจการใหม่หรือว่าความรับผิดชอบใหม่มันดูนิ่งๆ อาจจะคิดว่าเอ๊ะมันจะสำเร็จหรือเปล่านะคะ มันยังเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกนะคะ ขอให้มุ่งมั่นต่อไปค่ะ เรื่องของการเงินดีค่ะ มีเงินใช้มีเงินจ่ายได้เงินจากความคิดสร้างสรรค์จากความ เอ่อ การทำอะไรใหม่ๆของคุณนั่นแหละนะคะ สิ่งไหนใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ไอเดียอะไรลงมือทำจริงจังมันได้เงินได้ทองอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าจะว่าไปนะคะ ไม่เดือดร้อนเนาะ แล้วเรื่องโชคลาภล่ะนะ โชคลาภถือว่า เอ่อ สำหรับคนเกิดวันพุธเนี่ย ลางสังหรณ์ของคุณแม่นยำนะคะนะ ให้ซื้อเลขที่ชอบเนาะ ซื้อเลขที่ชอบ ซื้อเลขที่คุณรู้สึกว่า อ๋อ พอคุณเห็นเลขนี้แล้ว อืม อยากได้ อ่ะ อ่ะ ก็เนี่ยแหละ ใบนั้นแหละนะคะ นี่เลยนะ ลางสังหรณ์คุณ แล้วก็มีโอกาสที่จะ แม่หมอยังมองว่าวันนี้ดวงคุณดีนะ เออ อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ถือว่าพอมีลุ้นค่ะ เอาละ ในเรื่องของ ความรัก ความรักก็ดี อุ้ยวันนี้ดีทุกเรื่องนะ คนเกิดวันพุธนะ ความรักคนโสดมีโอกาสเจอถูกใจ เจอคนที่แบบว่ามาพูดมาคุยแล้วคุณรู้สึกหืมมันหวั่นไหว หวั่นไหวมากๆ มีแรงดึงดูดกับใครบางคนนะคะ คุณจะเจอ แต่ว่าต้องบอกว่ามีโอกาสที่ถ้าบางทีอาจจะเป็นตัวคุณคุยหลายคนหรือเปล่านะคะ หรือบางทีก็มีคนมาชอบมาคุย แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ ไม่ได้แน่นอนเนาะ บางทีอาจจะเจอคนที่แบบว่าเขาไม่ได้คุยกับเราคนเดียว แต่สิ่งที่รับรองได้คือต่อให้คุณรู้ว่าเขาเจ้าชู้ ต่อให้คุณรู้ว่าเขาไม่ได้คุยกับคุณคนเดียว เขายังไม่ได้จริงจังกับคุณ แต่แค่ได้คุยกับเขาคุณก็โอเคแล้วนะคะ อุ้ยรู้สึกดีนะ รู้สึกว่าอยากที่จะใกล้ชิด อยากที่จะคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ ถูกใจมากนะคะ โอกาสสานสัมพันธ์ต่อไปก็มี แต่ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกลเลยดีกว่านะคะ บางทีก็ยังเลือกยังต้องอยู่ในช่วงเวลาของการตัดสินใจ แค่เก็บเกี่ยวความรู้สึกดีๆวันนี้ไว้ก็พอแล้วนะคะ ความรักคนมีแฟนมีคู่ดีเช่นเดียวกันค่ะนะ รักกันได้ใช้เวลาร่วมกันทุกสิ่งทุกอย่างโอเคนะคะ เอ่อ ชื่นมื่นอะคนที่มีปัญหากันนะคะ คนที่ห่างกันหรือทะเลาะเบาะแว้งกันนะ วันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้พูดคุยได้ปรับความเข้าใจกลับมารู้สึกดีอีกเหมือนเดิมนะคะ เรื่องสุขภาพค่ะนะ สุขภาพก็ถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงเนาะ แต่คนที่ทำงานเยอะ คนที่ทำงานหนัก คนที่มีความเครียดเรื่องงานเยอะ ก็จะมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดนั่นแหละนะ ความเครียดจะส่งผลอะไรบ้างนะ ปวดหัวปวดบ่าปวดไหล่ หรือว่าไม่สบายตัวอะไรแบบนี้ แต่ว่าโดยรวมคุณแข็งแรงอยู่แล้ว มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีล่ะ เลขนำโชคของคุณค่ะหนึ่งศูนย์สองนะคะหนึ่งศูนย์สอง การงานวันนี้ภาระค่อนข้างเยอะนะอันนั้นก็ต้องคุยอันนี้ก็ต้องเคลียร์อันนั้นก็ต้องจัดการแบกภาระเยอะไปไหมนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องพิจารณาอาจจะต้องเอ่อจัดระเบียบหรือจัดลำดับความสำคัญว่าเอ๊ะงานนี้นะคะเราต้องทำแบบนี้แบบนี้นะคะเอ๊ะงานนี้มันเร่งมันด่วนหรือเปล่าต้องรีบทำวันนี้ไหมหรือว่าเอาไว้ทำวันต่อไปก็ได้หรือว่านะงานไหนที่เออให้คนอื่นช่วยได้ไหมนะคะเพื่อนเอ่อ เพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนลูกน้องบริวารลองจ่ายงานไปบ้างเนาะก็จะได้ลดภาระเราลงนะคะแต่ยังต้องเหนื่อยอยู่นะเออแต่ยังไงก็ตามแต่ว่าอนาคตก็ยังเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกนะคะงานก็ยังจะมีความก้าวหน้าอยู่แต่ว่าเพียงแต่ว่าวันนี้มันก็ต้องใช้แรงผลักดันค่อนข้างเยอะ เรื่องของการเงินนะคะก็ได้เงินจากความสำเร็จของงานจากความทุ่มเทของงานนะคะตัวคุณเองคุณสามารถบริหารจัดการได้ดีนะคะเรื่องการเงินไม่ได้เดือดร้อนแต่มันอาจจะมีรายจ่ายบางอย่างที่ที่เราไม่ได้วางแผนเอาไว้นะอาจจะเกินงบไปนิดนึงก็พยายามควบคุมกันแล้วกันค่ะเรื่องของโชคลาภนะคะอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะคะเพราะว่ามันโชคลาภมันมาจากการที่เราทุ่มเททำงานมากกว่ายังไงก็ตามแต่นะคะคนที่อยากจะเสี่ยงโชคยังไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่นะคะนะก็ซื้อลอตเตอรี่จากคนขายผู้หญิงนะคะแบบว่าขายเก่งพูดเก่งมีเสน่ห์นะคะคนลักษณะนี้เนาะเออคือดูเป็นคนคล่องแคล่วอะค่ะนะช่างพูดนะช่างเจรจาชวนคุยอยู่นั่นนะคะซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่งนี่ก็คุยกันนานนะเดินออกจากมาไม่ได้นะคะก็ลองดูค่ะ เรื่องของความรักนะคะคนโสดก็ก็ยังโสดนะนะอาจจะมีคนคุยหรือพิจารณาใครบางคนอยู่แต่ว่าก็ก็ยังสองจิตสองใจนะคะยังยังไม่รู้ว่าจะจะคบกันไปในทิศทางไหนจะพัฒนาหรือเปล่าอาจจะเป็นด้วยคุณไม่ค่อยมีเวลาก็ได้นะวันนี้อาจจะไม่ได้มีเวลาสำหรับที่จะมา คุยโน่นนี่กับใครนะคะก็อยู่กับงานไม่ค่อยไม่ค่อยมีเวลานะคะ ความรักคนมีแฟนมีคู่ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีเวลาให้กันค่ะบางทีเราต้องบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนวันนี้มันไม่ค่อยนิ่งนะมันมีปัญหาบางอย่างอยู่นะคะมันมีแรงกระเพื่อมซึ่ง ตัวคุณกับแฟนคุณอาจจะต้องหาเวลานะอยู่ด้วยกันให้มากขึ้นหาเวลาคุยกันให้มากขึ้นนะคะเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันมันนิ่งแล้วก็มันมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมนะคะตอนนี้เหมือนกับต่างคนต่างไม่ค่อยได้ได้อยู่ด้วยกันนะคะ เรื่องสุขภาพยังถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงนะคะนะก็อาจจะจาก อาจจะมีปวดเมื่อยนะจากการทำงานหนักจากการที่แบบว่ามุ่งมั่นเรื่องงานนะคะใครที่ต้องเดินทางใช้รถใช้ถนนนะคะนะกินให้อิ่มนอนให้หลับนะคะพักผ่อนให้เพียงพอนะคะเพราะว่าคือจะถามว่ามันมีเกณฑ์อุบัติเหตุหรือเปล่ามันก็ไม่เชิงหรอกเนาะแต่ว่าเพียงแต่บางทีเราอาจจะต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมนะคะเพื่อที่จะเป็นการไม่ประมาทในการใช้รถใช้ถนนนะคะ คนเกิดวันศุกร์ เลขนำโชคของคุณนะคะ แปดเจ็ด ค่ะ แปดเจ็ด เรื่องของการงานนะวันนี้อาจจะมีความเครียดคร่ำเคร่งหรือว่ามีติดขัดบางสิ่งบางอย่างนะคะ คืออาการติดขัดเนี่ยบางทีอาจจะหนึ่งละเรื่องของความพร้อมของเอกสารใครที่ทำงานด้านเอกสารเรื่องของการเซ็นสัญญาอะไรต่างๆนานาก็จะมีติดขัดนะคะ บางทีก็เรื่องของข้อกฎหมายนะซึ่งทำให้ไม่ได้มีอิสระในการจะทำนู่นทำนี่นะคะ แต่เน้นนะบางทีเราต้องเน้นในเรื่องของความถูกต้องนะคะ เน้นในเรื่องว่าต้องหลีกเลี่ยงการ มีข้อขัดแย้งเรื่องของคดีความอะไรพวกนี้เลี่ยงได้ก็เลี่ยงโดยการ เน้นที่ความรอบคอบละเอียดของเรานะคะ แล้วก็บางทีคนที่ ต้องมีลูกน้องบริวารนะคะ จัดการงานให้อะไรแบบนี้ คุณก็ต้องดูแลใกล้ชิดด้วย บางทีความผิดพลาดของลูกน้องบริวารอาจจะส่งผลให้คุณต้องเดือดร้อนไปด้วย อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ก็ไม่ค่อยมีอิสระในการทำนู่นทำนี่เท่าไหร่เนาะ มันมีแต่เรื่องติดขัด ก็ประคองตัวไปก่อนก็แล้วกันค่ะนะ ส่วนการเงินไปได้เรื่อยๆนะคะ ไม่ได้เดือดร้อนนะ ตัวคุณเองอาจจะ มีค่าใช้จ่ายที่ที่เขาเรียกว่าจ่ายเพื่อความพอใจของตัวเองนะคะ จ่ายแบบสบายๆ มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากที่จะคิดมากเรื่องของการเงินนะ ฉันอยากได้ฉันก็ซื้ออยากจ่ายก็จ่าย แต่แต่ก็ไม่ได้ทำให้ตัวเองเดือดร้อน แต่ยังไงก็ตามแต่เราเราประหยัดประหยัดหน่อยก็ดีนะคะ วางแผนการเงินไว้หน่อย คือบางทีตามใจตัวเองเกินไป มันไม่เดือดร้อนก็จริง แต่อนาคตเราก็ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตข้างหน้ามันจะมันจะส่งผลอะไรหรือเปล่านะคะ ทีนี้เรื่องของโชคลาภอาจจะไม่ได้โดดเด่นเนาะนะใครที่ยังไม่ซื้อลอตเตอรี่นะเน้นซื้อลอตเตอรี่จากคนขายผู้ชายนะคะเอาไปขอเป็นแบบว่ารุ่นหนุ่มเนาะเออคนเป็นคนหนุ่มมาขายอ่ะนะแต่งตัวดีนะขาวหล่อสำอางอะไรประมาณเนี้ยนะเออคนลักษณะนี้นะแต่เป็นแต่เป็นคนพูดเพราะนะอืมก็ลองดูนะคะว่ามีคนลักษณะนี้หรือเปล่า ทีนี้เรื่องของความรักค่ะนิ่งนะคนโสดนะคะคนโสดต่อให้มีคนชอบคุณคุณก็รู้สึกว่าคุณยังต้องดูต่อไปก่อนอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณยังยังคงมีปัญหาแบบว่าส่วนตัวเราก็ยังต้องทำงานเยอะเราไม่มีเวลาสำหรับความรักนะคะเรายังให้อยู่ในแค่สถานะเพื่อนนะหรือถ้าคุณรักใครชอบใครพยายามจะจีบใครอยู่นะคนคนนั้นก็อาจจะเขาก็อาจจะมีชอบคุณตอบแทนนะแต่ว่าปัญหามันจะอยู่ที่ตัวคุณว่าคุณไม่ค่อยมีเวลาและคุณยังไม่ได้โฟกัสเรื่องนั้นก็ชอบอยู่แหละแต่ว่าก็ก็ยังชอบแบบเพื่อนอยู่นะยังนิ่งๆนะคะยังอยู่ในสถานะเพื่อนกันอยู่ความรักคนมีแฟนมีคู่นะก็ถือว่ารักกันอยู่เนาะแต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาเล็กๆบางอย่างที่มันที่มันสะสมอยู่อาจจะทำให้คุณเหมือนกับว่าเอ ความรักเรายังดีอยู่ไหมยังดีอยู่นะแต่ว่าคุณสองคนจะต้องมีเวลาที่มันโรแมนติกที่มากกว่านี้ค่ะคือบางทีมันมันนิ่งเกินไปมันนิ่งในลักษณะที่ว่านะอยู่ด้วยกันก็จริงแต่ที่คุยกันคุยเรื่องอะไรเอาคุยเรื่องแบบว่าเออเก็บเงินซื้อบ้านเก็บเงินเอ่อผ่อนรถอ่ะเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บเงินทุนสร้างธุรกิจทำนู่นทำนี่คือคุยกันแต่เรื่องเงินเงินทองทองคุยแต่เรื่องความมั่นคงในชีวิตโดยที่ว่าไม่ได้คุยอะไรที่มันโรแมนติกซึ่งอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการความโรแมนติกที่มันมากกว่านี้นี่คือสิ่งที่อาจจะต้องพิจารณานะคะ สุขภาพนะก็ถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงอ๋อจริงๆแล้วไม่ไม่ไม่ถึงขั้นไม่ไม่ถึงกับแข็งแรงมากเนาะเออแม่หมอก็ว่าไป <laughs> สุขภาพวันนี้ก็มีเกณฑ์นะคะมีเกณฑ์เจ็บป่วยเหมือนกันนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะคะบางทีก็ไอนะคะเจ็บคอหายใจติดขาดมันออกแนวนี้นะคะบางท่านที่ป่วยอยู่แล้วนะอาจจะมีเกณฑ์ผ่าตัดเล็กๆนะคะเพื่อให้แบบว่าทุกอย่างมันดีขึ้นนะอันนี้ก็ฝากไว้ให้แบบว่าพิจารณาเนาะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะเรื่องเกี่ยวกับทางเดินหายใจเป็นหลัก คนเกิดวันเสาร์เป็นอย่างไรบ้าง เลขนำโชคของคุณค่ะสามสองแปด สามสองแปด การงานวันนี้ดีนะคะเด่นในเรื่องของการพูดคุยการติดต่อประสานงานและก็การนำเสนอผลงานนะคะยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่ต้องนำเสนอผลงานให้กับคนอื่นๆเนี่ยความน่าเชื่อถือนะคะคนเขาจะตั้งใจฟังคนเขาจะเชื่อถือคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะเรียกได้ว่าพูดอะไรคนก็เชื่อคนก็ฟังนะคะเรื่องของการตลาดเรื่องของการไปพูดคุยไปสัมภาษณ์อะไรพวกนี้นะคะไปติดต่ออย่างนี้ถือว่าดีแล้วก็โดดเด่นมากงานที่คุณเป็นตัวกลางคนกลางเป็นนายหน้าพวกนี้ก็ส่งผลดีเช่นเดียวกันค่ะนะทำอะไรก็ได้นะคะวันนี้ถือว่าดีมากงาน ส่วนการเงินก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะนะมีเงินใช้มีเงินจ่ายคุณไม่นิ่งอยู่แล้วนะคุณเองคุณพยายามมองหาลู่ทางที่จะหาเงินให้ได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นอนาคตข้างหน้านะคะมันดีแน่นอนนะคุณสามารถที่จะทำงานได้มากกว่าหนึ่งอย่างในการหาเงินนะคะไม่จำเป็นจะต้องทำจ็อบเดียวแล้วเพื่อที่จะแบบว่าได้เงินนะคะคุณสามารถทำสองจ็อบขึ้นไปด้วยนะอยู่ที่ว่าเราจะลงมือจริงจังหรือเปล่านะคะ เรื่องของโชคลาภนะแน่นอนมันก็ไม่ได้โดดเด่นเนาะนะถ้าจะว่าไปแล้วก็บางทีโชคลาภอาจจะมาจากทางไกลก็ได้นะคะวันนี้ลองแบบว่าเออช่วงที่เราเดินทางไปทำงานนู่นนี่นั่นอ่ะก็พอไปทำงานอาจซื้อลอตเตอรี่สักใบนะอยู่แถวแถวที่ทำงานก็ได้นะคะก็อาจจะช่วยเสริมดวงโชคลาภอีกแรงหนึ่งนะคะ ความรักค่ะคนโสดนะวันนี้นะก็เหมือนกับจะเหงาเหงาหน่อยนะคะรู้สึกว่ามันคุณอาจจะรู้สึกแบบมีเรื่องราวเก่าๆมาทำให้รู้สึกว่าเออทำไมมันยังหลอนๆอยู่นะเออฉันจะต้องมีใครสักคนหรือเปล่าประมาณนี้บางท่านอาจจะ มีคนคุยคุยอยู่ แต่คุยไปคุยมาแล้วอาจจะรู้สึกว่าเออคงไม่ work หรอกนะก็คงจะต้องแบบว่าโสดกันต่อไปนะคะ วันนี้สภาพจิตใจไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ อาจจะมีเรื่องกังวลใจเล็กๆกับกับใครสักคนนะคะ หรือกังวลใจกับเรื่องความเหงาของตัวเอง อันนี้ก็ต้องพยายามที่จะหาความสุขใส่ตัวนะ พยายามหาคิดหรือทำอะไรที่ทำให้เรามีความสุขและอย่าอยู่คนเดียวนะคะ ไปอยู่กับเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะ ใช้เวลากับเพื่อนก็จะมีความสุขมากขึ้น ความรักคนมีแฟนมีคู่นะคะมันก็มีแต่คิดถึงนะคะ บางท่านก็อยู่ไกลอยู่ห่างกันนะคะ อยากเจอไม่ได้เจออยากคุยไม่ได้คุยมันออกแนวแบบว่า คือก็รักกันแหละ แต่ว่าบางทีด้วยระยะห่างด้วยการที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะมันจะไปต่อได้หรือเปล่า บางท่านอาจจะคิดถึงขั้นที่แบบว่า เอ๊ะคิดถึงขั้นที่จะแบบ เออฉันจะเดินออกจากตรงนี้ไปดีไหม จะต้องเลิกหรือเปล่ากำลังวางแผนเลิกอยู่ก็ได้นะคะ ทีนี้บางท่านอยู่ด้วยกัน แต่ว่าต้องบอกว่าคนที่อยู่ด้วยกันนี่ก็ไม่ค่อยสนใจกันนะจนจนคุณรู้สึกว่าน้อยใจมาก ทำไมแฟนไม่สนใจนะ จะมันจะไปรอดหรือเปล่านะคะ ต้องพยายามมองในแง่ดีไว้ก่อนนะคะ ถามว่าความรักยังดียังนิ่งอยู่ไหม วันนี้มันก็ยังนิ่งอยู่ แต่สิ่งที่ไม่นิ่งคือความรู้สึกของคุณนะ อาจจะต้องพยายามที่จะ เอ่อ เข้าอกเข้าใจกันนะคะ พยายามเข้าใจในเรื่องของการที่แบบว่ามันดีบางทีมันก็มีเรื่องอื่นที่สำคัญกว่าเรื่องของความรักเนาะ พยายามคิดในแง่มุมที่ทำให้เรายิ้มได้อะเนาะ สุขภาพค่ะนะยังถือว่าเป็นคนที่แข็งแรงอยู่นะคะ นอกจากคนที่แบบว่าเออมีโรคประจำตัวมีเป็นภูมิแพ้อะไรแบบนี้อาจจะมีภูมิแพ้กำเริบได้ก็เพิ่มการดูแลตัวเองนะคะ ลดสิ่งที่จะทำให้แบบว่าภูมิแพ้เรากำเริบนะคะ เอาล่ะดวงประจำวันจันทร์ที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ ยังไงก็เฮงเฮงรวยรวยทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะพรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ